สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เกม miniworldblockart เกมนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะรังสรรค์สิ่งต่างๆได้ครับอ่าใช่แล้วครับมันสามารถรังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นบ้านของตัวเองครับก็เข้าที่บ้านของฉันครับหรือเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเป็น mini gallery ครับก็คือเป็น map ของคนที่เขาสร้างเอาไว้นะโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น map ในคลิปนี้เป็น map ที่ชื่อว่า Kimetsu No Yaiba นะครับหรือเป็น map ที่เรียกว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละซึ่งเรานะครับจะเล่นออนไลน์ครับเพราะว่าเราเล่นคนเดียวเนี่ยก็คงไม่รู้จะต่อสู้กับใครครับเราก็ search ไปได้เลยนะครับอ่าพอเรา search เนี่ยครับตามชื่อนี้เลยนะทีนี้นะครับเราก็สามารถเข้าห้องได้เลยมันก็จะมีทั้งตัวเลขนะครับของห้องอยู่รวมทั้งในตัวของชื่อนะอ่าเราก็เข้าห้องไหนก็ได้นะครับที่เขาเปิดรับอยู่อย่างห้องนี้นะครับมีห้าคน นะเราก็เข้าไปเลยก็ได้เป็นหกคน หลังจากที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับเลือก ฝ่ายได้ทั้งสองฝ่ายอ่านี่ครับเราสามารถเลือกได้ทั้งสองฝ่ายครับ คือมันจะมีฝ่ายที่เป็นดาบพิฆาตอสูรครับกับฝ่ายอสูรนะครับว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนครับ เดี๋ยวแบบแป๊บนึงรอมันโหลดกันอ่า เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรครับหน้ายังไม่เกิดแต่อันนี้น่าจะเป็นฝั่งอสูรครับงั้นผมเลือกฝั่งอสูรมันเท่ที่สุดเลย โอเคพอตายครับเราก็กลับมาเลือกอสูรต่อครับอาจจะยังไม่เห็นหน้าอสูรนะอ่ามันกำลังมาผมเลือกตรงนี้เลยมันเท่สุดเลยมันเท่สุด นี่อ่าโอเคผมเลือก skill ก่อนนะมาผมพร้อมแล้วมาดิ มาดิโอ้โห มาดิโอ้โหกระตุกนิดนึงครับรอโหลดนิดนึง เฮ้ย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 ทำไมอสูรเยอะจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ทำไมฝั่งพิฆาตอสูรเยอะจังวะเฮ้ยแล้วงี้ผมจะสู้กับเขาได้ไหมเนี่ยอะไรครับคุณผู้ชม ในจังหวะนี้ครับเราอาจจะต้องเลือกอะไรดีๆที่สุดเอ้ยโอ้โหดูดูดู งั้นผมต้องเลือกเป็นโจมตีธรรมดาก่อนเพราะว่าถ้าผมเลือกเป็นอันนี้มันก็ ลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมมันลุมมันลุมมัน cooldown cooldown มามามาฟันนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา skill สามเลย skill ดาบครับ เออนี่ไงเรียบร้อยเปลี่ยน skill ครับ อ่าเป็น skill นี้ครับ มาดิ มาสิ มาดิเอามาดิเอามาดิครับมาดิกลัวอะไรฟัน ฟัน ฟัน เดี๋ยวใช้ใช้ skill ครับ เอ้ยโอ้โหเนี่ยเมาเมามันมากเปล่าหรอกเมาหมัดแล้วครับโอ้โหใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลุมเนซึโกะจริงๆเราก็ไม่อยากทำร้ายเนซึโกะนะเนซึโกะเขาทั้งน่ารักหน้าหยิกแก้มเราถูกลุมตอนนี้เราถูกลุมอืม โอ้พลังผมลดลดไปเยอะมากเลยนี่ผมโจมตีเขาแล้วนะ โอ้โหเนซึโกะปล่อยพลังแสงสีครับ นี่ไง ผมจะใช้ skill สามครับมา เนซึโกะเนซึโกะ เนซึโกะเนซึโกะโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กก็ไม่หวั่นอือหือ เอาละเอาละ นี่อ่ะโดนไปดิ กำลัง cooldown นะครับตอนนี้ โอ้โหปล่อย skill ไปมา นี่อ่ะผมก็สู้นะเว้ยผมก็สู้คนนะเดี๋ยวเราจะตายแล้ว อ้าว <laughs> ต้องใช้เหรียญนะเนี่ย โอ้โถ ระดับสามนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยมาวิชาดาบสามอ้าวใช้ไปละ อืม อะไรล่ะครับโอ้โห เกิดใหม่ผมเปลี่ยนแล้วกันคือผมว่า อยากลองตัวนี้บ้าง มา อสูรจะสู้เขาอสูรจะไม่ยอมเนซึโกะ เนซึโกะเนซึโกะตายซะเนซึโกะ เนซึโกะเอาไปไหนละโอ้เนซึโกะตัวเล็กหนีก็ได้วะ โอ้โหกิยูเหรอกิยูกิยูก็มากิยูก็มาแต่น้องผู้หญิงนี่ เราจะไม่ค่อยอยากทำร้ายเขาเพราะเขาหน้าตาน่ารัก น่ารักมากนี่ไงต้องรอกูดาวแป๊บนึงนะ กิยูไปไหนละนี่เรามาไอ้นี่เหมือน ไอ้นี่มาเป็นอสูรหรือเปล่าอ๋ออสูรอสูรนะครับเป็นอสูรข้ามขึ้นนะ แบบเราเราก็เป็นอสูรแบบว่า น่าจะเก่งอยู่ มา ใช้ skill เต็มที่ โอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอันนี้ดู เอาดิครับเอาดิครับ skill รัวๆ skill รัวๆ โอ้โหเป็นไง กี่ยูกี่ยูมา มา เอาดิ เอ้ย เป็นไรเนี่ยน้องน้องอยู่เฉยๆทำไมน้องมาสิครับน้อง มาครับโอ้โหรัวมากการต่อยรัวมากคือมันเป็นแบบว่าแนวแบบ พี วี พี ครับเขาสามารถเลือกได้ทั้งสองฝ่ายใครอยากจะเลือกเป็น ฝั่งดาบพิฆาตอสูรหรือว่าจะมาเลือกเป็นฝั่งของอสูรก็ได้นะแล้วก็มีตัวละครให้เลือกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของดาบพิฆาตอสูรนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะ อ่า ก็จะมีทั้งหมด ทั้งหมดสี่ตัวละครด้วยกันเอาไม่เห็นมีใครเลือกพระเอกเลย เฮ้ยพระเอกเราออกจะเก่งนะมีแต่คนเลือกเนซึโกะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ คือผมก็อยากจะเลือกเป็น พระเอกของเราเลยนะครับตัวหลักของเราเลย อ่าโอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปเล่นฝั่งของดาบพิฆาตอสูรกันบ้างครับเป็นฝั่งของ จอมดาบ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งของดาบพิฆาตอสูรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวละครกันนะครับว่าเราจะเล่นเป็นอะไรดีนะ บางคนก็อาจจะเลือกกิยูนะครับ เพราะว่าปานวารีเนี่ยมันมีกันสองคนเลยเนาะ มีปานแมลง อ่า มีปานที่ใช้ดาบนะครับ แห่งความสวยงามนะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือก เอ่อ น้องเนซึโกะนะครับ เพราะว่าน่ารักมากเลยนะครับ น่า น่ารักมากเลย เดี๋ยวผมว่าผมมาเลือกทันจิโร่แล้วกันอ่ะ ไม่ค่อยมีใครเลือกเลย หน้าตาก็ออกจะน่ารักนะ มา เฮ้ย ใช้วิชาน้ำครับ อ่า มันไม่เห็นหมุนเลย มันต้องหมุนดิ อะไรเนี่ย บาน บานตะวัน อ่า ผมใช้บานตะวันแล้วนะครับ <laughs> มา บานวาลีนะครับ ผมใช้บานวาลี เฮ้ย วิชา บานวาลี นี่ไง โดนแล้วบานแน่ เอ็งโดนแล้วบานแน่ นี่ ดีนะไม่ ดีนะกังหันน้ำ ดีไม่ ไม่หันอย่างอื่น อ้าว ตายเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ผมใช้บานวาลีเลยเนี่ย เอาไม่อยู่จริงเหรอ ถ้างั้นก็ต้องเลือก นี่เลยกิยู มา บานวี อ๋อ นี่ไง ผิวน้ำนิ่งสงบ ผิวน้ำนิ่งสงบ สงบจริงปะ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องลองครับ ว่ามันสงบจริงหรือเปล่า เอา มา โอ้โห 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 จะสู้เขาได้ไหม ไม่รู้นะครับ แต่เราก็จะสู้ ดูดู เฮ้ย เรามีวิชา นี่ละกัน บานเลยกันมา บานวาลี บานวาลี เอามา กังหันน้ำ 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 เอาผิวน้ำนิ่งสงบ อืมแต่ตอนนี้ใจเริ่มไม่สงบแล้ว โอ้โห ลอย มันลอย มันเอาลอยว่ะ มันเอาลอย ยอมที่ไหนเรา เราก็ต้องจัดการเขาดิ เออ มาเด้ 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 มาดิ ฟัน ฟัน เอามาดิ นี่ไง โอ้โห อะไรเนี่ย คุณผู้ชมครับ ดูสิครับ มันเอาผมลอยตลอดเลย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น มัน งั้นผมต้องใช้วิชาผิวน้ำนิ่งสงบเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกไม่สงบ โดนไปดิวิชาผิวน้ำนิ่งสงบ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ลงเลยวะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย หัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วย ช่วยหน่อย ตอนนี้ลงมาได้แล้วนะครับ หลังจากที่โดนเสยอยู่นาน ได้ เดี๋ยวผมจะใช้ผิวน้ำนิ่งสงบ นี่ไง มาดิ ผิวน้ำนิ่งสงบ นี่ไง นี่ไง อ้าว แล้วไม่ลุมกันมันอ่ะ เอ้ย ไม่ลุมมันกันนะ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ มีอีกหลากหลายตัวละครให้เราเลือกฟันกันนะ สนุกสนุกกันก็ลองมาเล่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ See you next week โอเค yeah <laughs> อ๋อใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ที่ช่องวิดีโอนะครับ Frame Play แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับที่แฟนเพจของเอ่อ miniworldblockart นะครับ มีทั้งแฟนเพจ ไอ จี แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะ ก็สามารถติดตามในเกม แล้วก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางที่ผมบอกไปเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย